คือถ้าเกิดจะให้ดีก็ไปลง YouTube ตัวเองนะครับ ไม่ใช่มาแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ ยูทูปตัวเองก็มีนะครับ ไม่ลงครับ เนี่ยครับ มาบอกว่าใครอยากไล่จุดนะครับ ทักเฟซผมมาเลย <coughs> 40 บอเท่านั้น 175 190 พร้อมจัดทรงนะครับ สวยงามกว่านี้แน่นอน คือมาเปรียบเทียบผมอะครับ เนี่ย อันนี้ผมก็แจกนะ อันนี้ผมทำเล่นๆนะคันเนี้ย อะไรผมก็มีเยอะๆนะครับ ทำไมไม่ไปลงยูทูปตัวเองอะครับ เนี่ย ตรงเนี้ยนะครับ ก็ฝากถึงนิดนึงนะครับ ก็อย่ามาเปรียบเทียบอย่างนี้นะครับผม มันก็เหมือนตัวเอง เหมือนหลงตัวเองอะครับ เหมือนแบบตัวเองทำสวยกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วมาแบบมาลงเนี่ย ใครอยากไล่จุดเนี่ย เนี่ยสวยงามกว่านี้เนี่ย ก็คือเหมือนเปรียบเทียบผมอะครับ อยากลงก็ไปลงที่ยูทูปตัวเองนะครับ ไม่ใช่มาเปรียบเทียบอย่างนี้ มาลงช่องผม แย่นะครับคนอย่างนี้